สวัสดีค่ะ นี่คือคลิป Get Ready with me ไม่ นี่คือคลิปแต่งหน้าคลิปแรกในช่องนี้ เอาเป็นว่าเพื่อนๆที่ขอมาได้แล้วนะคะ ปอนจัดให้แล้วนั่นก็คือลุคนี้เป็นลุคที่ทุกครั้งที่จะออกจากบ้าน ส่วนใหญ่ถ้าคิดอะไรไม่ออกปอนก็จะแต่งแบบนี้ นึกออกใช่ปะแต่งไปเจอคนนู้นคนนี้แต่งออกนอกบ้าน แต่งไปเที่ยวไปนั่นไปนี่ก็จะออกมาเป็นคล้ายๆแบบนี้ ทุกคนมันก็คือแบบเนี่ยนึกออกใช่ปะ
แก้มเอยใดเอยจมูกเอยแบบหน้าแบบ
ก็ไปดูกันว่าแต่งยังไง ไปดูกันค่ะ เริ่มกันเลย นี่รอช้า เพราะว่าเดี๋ยวฉันจะมีออกไปข้างนอก ซึ่ง แปะให้หน้าเย็น อันนี้คือ toner pad นะคะ ซึ่งจริงๆ ถ้าใครแบบไม่มีเวลา เราก็เอามาเช็ดหน้าก็ได้ คือการแต่งหน้าในอุณหภูมิที่เย็นถือว่าย่อมดีกว่าอยู่แล้วอ่ะ แปะไว้เฮ้ยมันเป็นคลิปแบบแต่งหน้าแรกของฉันเลยอะฉันไม่รู้ว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนมากน้อยแค่ไหนนะ แต่ว่าเผื่อใครอยากแต่งตามก็คาดหวังว่าเขาจะทำได้ ต้องขออภัยที่ผมปลิวๆนะคะ เพราะว่าฉันเปิดพัดลม หลังจากนั้นก็ทาครีมกันแดดค่ะ ครีมกันแดดสองข้อนิ้ว คือจริงๆอ่ะจะมีใช้เซรั่มอะไรหลังจาก toner pad อีกก็ได้นะคะ แต่ว่าครีมกันแดดตัวนี้มันมีความชุ่มชื้นอะไรให้อยู่แล้วไง ปอนก็เลยไม่ค่อยจะใช้ถ้าใช้ครีมกันแดดตัวนี้นะ แล้วก็ปกติปอนเป็นคนผิวมันนะคะ ทุกคนผิวผสมค่อนไปทางมันนะ เพราะฉะนั้นการแต่งหน้าหรือการลงสกินแคร์ในตอนเช้าของปอนมันก็จะแบบลดขั้นตอนให้เหลือน้อยที่สุด เพราะว่าในระหว่างวันหน้าเราจะแบบมันเยิ้มได้ง่ายมากอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือรอให้ครีมกันแดดเซ็ตตัวนะคะ แล้วก็คือถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยมันรอไม่ได้มันอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ปอนก็มักจะเอาแบบทิชชู่มาซับส่วนที่มันเกิน ส่วนที่มันมันออกมา เห็นปะคือเนี่ย มันจะมีความชุ่มชื้นที่มันแบบให้มาอยู่แล้วอะตัวนี้ถือว่าดีเหมือนกันนะ ปกติปอนไม่ค่อยลง primer ทุกคน แต่ว่าวันนี้จะเป็นครั้งที่ปอนกลับมาใช้ primer ดู เพราะปอนรู้สึกว่าช่วงนี้ปอนผิวมันมาก ก็เลยว่าจะใช้ primer ตัวนี้นะคะ ของ Q Press และการใช้ primer ครั้งล่าสุดของปอนก็คือเมื่อรับปริญญากี่ปีวะเนี่ยแปะไปเลย T-zone ที่มันแบบมันมากๆ ใช้ไม่เยอะนะคะทุกคน เอาแค่แบบว่าให้มันคุมมันหน้าแก้มอะไรเงี้ย คือเนื้อมันก็จะลื่นๆนิดนึง ซึ่งปอนว่าก็โอเคนะ เพราะปอนเคยลองใช้ตอนช่วงรับปริญญาแล้วมันก็ยังอยู่ทน มันก็จะช่วยเบลอรูขุมขนเราประมาณนึง corrector ของ Dasique ตัวดีตัวเดิม เป็นสีคล้ายๆกับโทนพีชทำใต้ตาอีกข้างนะคะ เนี่ยเอาจริงๆ เห็นปะรอยดำหายไปแล้วอะแค่แบบเอาสีคู่ตรงข้ามกับสีผิวที่เราต้องการปรับให้มันสม่ำเสมออะมาใช้มันก็หายไปเลยทุกคนดูดิ เห็นปะเฮ้ยแก นี่มันอัศจรรย์เวอร์อะไรเงี้ย แล้วก็พวกริ้วรอย เพิ่งไปเห็นคลิปที่เขาสอนสอนการใช้ corrector กันอะเขาใช้สีม่วงทุกคน สีม่วงมา อันนี้รอยดำเนี่ยสีเนี่ย อุ๊ยมันป้ายเยอะไปนะคือเอาจริงๆ ถ้าใครแบบว่ามีเวลาหน่อยอ่ะ ก็คือพยายามใช้แปรงแล้วก็กดทีละจุดจุดแต้มเอานะคะ เพราะว่ามันจะแบบเนียนกว่ากริบกว่า เอาที่เราพึงพอใจได้เลย อยาก retouch ขนาดไหนอะไรขนาดไหนก็ลองดูนะคะ ถ้าใครแบบมีรอยแดงเยอะๆก็คือใช้สีเขียวแล้วก็ปอนมักจะจุ่มอย่างเงี้ยแล้วก็มานี่กับรอยแดงซึ่งรอยแดงปอนมักจะเป็นแบบข้างจมูกเอยอะไรเอยหรือว่าสิวที่มันแบบเพิ่งอักเสบไปอะไรเงี้ยก็จะใช้พวกสีเขียวมาช่วยแดงๆทั้งหลายคือตั้งแต่มี corrector อะปอนบอกเลยว่าปอนไม่เคยแบบใช้คอนซีลเลอร์เปล่าๆเลยอะทุกคนเพราะรู้สึกว่ามันช่วยปรับสีได้ดีกว่านึกออกใช่ปะแล้วก็สีม่วงก็มาตรงนี้ข้างข้างริมฝีปากนะคะต้องบอกว่าตัวปอนเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องรอยสิวเยอะมากทุกคนปัญหาในโลกของปอนมากถ้าใครมีอะไรแนะนำที่เกี่ยวกับการช่วยลดรอยสิวก็เม้นบอกปอนได้นะคะวันนี้ปอนใช้ cushion เธอเธอเบอร์ ยี่สิบเอ็ด เอ็น Ivory นะคะทุกคนปอนมักจะกดลงไปอย่างนี้กดลงไปปึ๊บแล้วก็วนกับฝาแปะแปะ แปะที่ฝาก่อนแล้วก็ค่อยมา อย่างนี้ วนหน้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บรูดรูดไป รูดไปก่อนทุกคนแล้วถ้าเหลือค่อยเอามาโปะใต้ตาอย่างนี้อ่า แล้วหลังจากนั้นก็ โซะโซะ เอาให้เอาให้กริปเอาให้เนียนเห็นปะจริงๆมันมันสีสว่างกว่าคอมากเลยอาจจะเป็นเพราะแสงหรืออะไรแต่ว่าถ้าดูปกติแล้วมันแบบไม่ได้สว่างกว่าคอขนาดนั้นอะเพื่อนๆจริงๆรอยอะไรก็ยังมีอยู่นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้คอนซีลเลอร์อีกชั้นหนึ่งตอนตบคือสะบัดข้อมือเอานะคะไม่ใช่แบบเต็มแขนอย่างเงี้ยหน้าบวมกันพอดีแล้วก็ฟองน้ำของฟิลิมิลินะคะอันนี้ก็ซื้อจากเกาหลีจริงๆเห็นในช้อปปง Shopee ก็มีก็คือเอามาแตะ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 อันนี้คือเหมือนกับเอาที่มันเกินที่เราเอาเข้าผิวไปไม่ได้ออกมาด้วยแล้วก็ทำให้เครื่องสำอางเราติดทนด้วยในระดับหนึ่งนะคะแต่ปอนรู้สึกว่าไอ้ฟองน้ำอะถ้ามันใหญ่กว่านี้มันน่าจะแบบช่วยได้มากกว่านี้นะทุกคนคือปอนใช้ด้านที่มันเป็นอย่างนี้เห็นปะเห็นเนื้ออันนี้ออกมาปะเนื้อรองพื้นออกมาเออจริงๆมันไม่ได้เอาออกมาหมดคืออย่าไปลูดอย่าไปนี่นะแค่ tap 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 ตบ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 ลงไปต่อไปปอนจะใช้คอนซีลเลอร์นะคะอันนี้ของลากลาสใช้แค่ใต้ตาใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งตรงใต้ตาโพะลงไปอย่างนี้ แล้วก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรเรามาลงตัวคอนซีลเลอร์ที่มันเป็นเนื้อหนักอันเนี้ยมาลงกับพวกริ้วรอยตรงแก้มของเราอะไรแบบเนี้ย retouch ทุกคน retouch แบบนี้คือลงไปตรงกลางปุ๊บแล้วก็เกลี่ยขอบให้มันเบลอๆอันนี้ก็จะแบบงานละเมียดงานบรรจง หรือถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยสีมันไม่พอดีอะไรเงี้ยก็กลับมาใช้ corrector ก็ได้นะคะใต้ตาจริงๆจะใช้อันนี้เลยก็ได้แต่ปอนชอบใช้ไอตัวเนี่ยพับที่เขาแถมมากับคอนซีลเลอร์ทุกคนแบบ tap tap คอนซีลเลอร์เขาไป ทีนี้ก็จะเป็นแก้มถ้าใครที่ใช้หน้าทั้งวันหรืออะไรเงี้ยปอนแนะนำนะอย่างพวกครีม blush อะไรเงี้ยดีกว่าอันนี้ปอนใช้ของฟรีนะคะไม่ใช่ของฟรีของฟรีฟรีไมล์ศูนย์สี่ แต้มไปเลย โซ จะขยับมาหน้าแก้มหน่อยก็ได้แต่ปอนมักจะแบบเอาออกไปข้างๆนิดนึงแล้วก็ค่อยมาหน้าแก้มอย่างนี้ ปอนรู้สึกว่ามันติดทนดีเหมือนกันนะ แชร์กับเพื่อนๆนิดนึงนะ คือฟรีตัว ไมล์ ศูนย์สี่ อ่ะ ไม่ใช่ว่าใครซื้อไปแล้วก็ใช้กับทั้งตาทั้งแก้มทั้งปากได้นะทุกคน ย้ำอีกครั้ง ถ้าใครไม่ได้ดู vlog คือปอนเคยพูดไปแล้วล่ะ ว่าปอนไม่สามารถทาสีนี้กับปากปอนได้ เพราะมันซีดนะคะ ซีดแบบไก่ต้มเลยอะทุกคน ทาจมูกด้วย เอ้ย คิ้วๆ so cute so cute so ใจ แล้วทีนี้ปอนก็จะฉีด setting spray นะคะ คือฉีดเซตพวกเนื้อครีมอะไรเงี้ย โอเค แล้วก็รอให้แห้ง ใช้แป้งพอก พอก ใช้คำว่าพอก ก็คือใช้ฟองน้ำอีกอันหนึ่งคนละตัวกับอันที่เราใช้ตบ เอามาเบคหน้าเราอย่างนี้แบบ ทิ้งไว้อย่างนี้ทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะมาเขียนคิ้วค่ะ คิ้ววันนี้ปอนใช้ของเคสนะคะ และส่วนใหญ่ปอนมักจะเขียนหางคิ้วออกมา รู้สึกว่าเนื้อของเคสเขาทำที่เขียนคิ้วดีเนาะ ทั้งแบบฝุ่นแบบแท่งเลย แบบเอาหางคิ้วออกมา หางคิ้วก็คือจะต้องอยู่ตรงนี้ คือวัดแล้ว อ่า แบบนี้นี้ อย่างนี้ เออ แล้วเราก็ค่อยๆเติม อีกข้างก็เหมือนกัน วัดไปอย่างนี้ หางคิ้วจะต้องอยู่ตรงนี้ อ่า แบบนี้ เติมหางคิ้วไปค่ะ อีกทีคือมาสะกิดหัวคิ้ว ใช้ตัวนี้นะคะ เบลน แล้วทีนี้เราก็จะใช้แปรงมาปัดเอาแป้งออก contour นะคะ ทุกคน มาเริ่มจากจมูก จมูกมันจะไม่ได้แบบไหลเป็นแท่งลงมานะคะ ทุกคน สองสีนี้ อันนี้ตรงนี้ก่อน ตรงนี้แถวๆหัวตา ขึ้นมาคิ้วนิดหน่อย โป๊ะ อย่างนี้ เห็นปะ หลังจากนั้นจิ้มเหมือนเดิม แล้วก็ปลายจมูก แล้วก็ปีกจมูกนิดหน่อย อย่างนี้ เห็นปะ เห็นยัง ความธรรมะ เอยใดเอย คือถ้าใครอยากได้เข้มกว่านี้ก็คือแตะสีตรงกลางนะคะ อย่าเพิ่งไปถึงสีริมสุดนะ ใส่ตรงนี้ เออ แล้วก็ตรงนี้ เคาะเคาะแป้งหน่อย แล้วก็วืด อ่า นิดนึง นิดนึง เห็นปะ เห็นปะ เดี๋ยวมาทำอีกข้าง เอาจริงป่ะทุกคน การแต่งหน้าเป็นอะ เวลาสมมุติเราจะจ้างช่างมาแต่ง เราก็จะรู้จากใบหน้าเรามากขึ้น แล้วก็สนุกกับช่างแต่งหน้าได้มากขึ้น เหมือนกับว่า เฮ้ย เขาแต่งยังไง คือจำเทคนิคเขามาใช้กับตัวเองก็ได้ อะไรเงี้ย อย่างงี้ เฮ้ย สวยอะพี่ ทีนี้เราก็มากรอบหน้า ก็ใช้แปรง คล้ายๆกับหัวตัดๆนิดนึงอะ อย่างเงี้ย ของปอนอะ คือปอนเป็นคนมีเหนียงใช่ไหมคะทุกคน เพราะฉะนั้นปอนก็จะใช้สองสีนี้ ปัดตรงเหนียง ทำให้แบบว่าหลอกเงาคนมองตรงๆก็จะได้ดูแบบ เฮ้ย คุณพี่ อันนี้ก็ปัดลงมาอย่างเงี้ย เนี่ยสันกรามอะไรใดๆ ก็ใช้สีเข้มไป เพราะเราต้องการสร้างมิติ อุ้ยดูดิ หน้าดูเรียวขึ้นมานิดนึงป่ะ เทียบกับด้านเนี้ย เห็นปะ เนี่ยหน้ามีมิติทุกคน แล้วก็มาทำอีกข้าง การแต่งหน้าไม่มีผิดไม่มีถูก มีแค่ทำแล้วเลิศทำแล้วปังทำแล้วใช่หรือไม่ใช่ เอาที่เราชอบดีกว่าเพื่อนๆ ถ้าเรามองหน้าตัวเองในกระจกแล้ว happy คนที่มองเราก็จะรู้สึกว่าเราสวยเหมือนกัน เฮ้ยแบบนี้ดูนวล นวลเนียน นวลปรางดูแบบ มาละเริ่มมาละซะได้เวลางานตา อันนี้ปอนใช้ของ Wake Make นะคะ ตลับ Wake Make เพราะว่าปอนเป็นคนผิวที่ออกไปทาง warm warm tone นะคะทุกคน ตลับนี้ก็คืออยู่มันออกไป natural แล้วก็ออกไปแนว warm อะไรเงี้ย ใช้สีอ่อนสุด ทุกคนอาจจะแบบ เฮ้ย ฉันไม่เคยใช้สีอ่อนสุดใน palette ตามาก่อนเลย แต่ว่าให้ทุกคนลองนะคะ เพราะว่ามันคือสิ่งที่อัศจรรย์มาก ก็ทา ทาไปเลยทุกคน ทาไปให้ทั่วเปลือกตา แล้วก็ทาข้างล่างด้วย ลากหางตาให้เชื่อมกันหน่อยนะคะ เอาจริงๆ ถ้าวันปกติธรรมดา ใช้แค่นี้ก็พอแล้วนะทุกคน แล้วก็ปัดขนตาแบบกรีดอายไลเนอร์ ดัดมาสคาร่าอะไรเงี้ย ก็จบแหละ แล้วก็ปัดแก้ม ทาปากจบ แต่คือถ้าสมมติมีใครอยากไปที่ไหนต่ออะไรใดๆ เรารู้สึกว่าเราต้องการเพิ่มสีสันให้ใบหน้า ปอนก็มักจะไปถึงสามสี อ่ะ ถ้าอันนี้เสร็จแล้วใช่ปะทุกคน ปอนก็อาจจะมาแถวๆโซนนี้ โซนนี้ นึกออกใช่ไหม ให้มันออกไปทางแบบติดส้มนิดนึง เพราะเราอยากสดใสไง แต่ถ้าใครแบบว่าต้องการสุภาพก็ออกไปทางน้ำตาลก็มาโซนนี้ นึกออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ฉันต้องการด้านนี้ค่ะทุกคน ขออันนี้แล้วกันนะ อย่างนี้เลย มา ทาไม่ต้องขึ้นไปถึงข้างบนมาก ด้านนี้ลงมา แล้วก็หางตา ด้านล่าง อ่า อย่างนี้ ทีนี้ใครจะเพิ่มสีที่สามก็ได้ เพื่อให้หน้าแบบดูแบบ เฮ้ย ตามันแบบปัง มันปึ้ง อะไรเงี้ย ถัดจากสีนี้ใช่ปะ มันก็จะมาออกแนวแนวนี้แหละ แต่อันเนี้ยเราจะเก็บไว้ใช้อันท้ายสุดสุดท้ายเลยทุกคน มันก็อาจจะออกมาเป็นแบบน้ำตาล น้ำตาลอะไรงี้หน่อย อะไรเงี้ย เพื่อแบบว่าคัดเบ้า คัดเบ้าอะไรแถวแถวหางตาให้มันดูมีมิติมากขึ้น ให้มันดูแบบลึกมากขึ้น ก็จะมาแถวนี้ แล้วก็หาง ประมาณนี้ทุกคน ทีนี้ถ้าใครแบบว่า เฮ้ย อยากให้ตาดูสดใส ดูเป็นประกาย ก็ใส่ glitter ได้ glitter กลิตใจทั้งหลายทั้งปวงที่เขาให้มา ใสๆ อยาก อยากได้อันเนี้ย เพิ่มมิติให้ดวงตา อ่า แบบนี้ ปอนจะมากรีดอายไลเนอร์ค่ะ ปอนไม่ถนัดอายไลเนอร์ที่มันเป็นน้ำทุกคน เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็คือเป็นอายไลเนอร์คู่ใจที่ปอนใช้ตลอดนะคะ แล้วปอนก็จะมองต่ำแล้วก็ลาก ลากหางตรงออกมา ไปกรีดมาเรียบร้อยแล้ว คือบอลทำอย่างนี้ทุกคนบอลจะดึงออกมาอย่างนี้ แล้วก็กรีดเป็นตรงตามเส้นที่เราดึง แล้วก็ค่อยเติมส่วนที่มันว่างเอา เรามาใช้นี้กลับมาที่ palette ตาของเรา แล้วก็ใช้สีเข้มที่สุด อันนี้ กดทับอายไลเนอร์ของเราลงไป เหมือนใช้แป้งเซตอีกทีหนึ่งอะทุกคน มันจะได้แบบอยู่ทนทนฟุ้งๆ ฉันลากออกมายาวเหมือนกันนะ จะว่าไป แต่ว่าช่างมันทุกคน ฉันชอบความเฉี่ยวความแบบหมวยอินเตอร์ปะเนี่ย สีนี้ก็ได้ อันนี้กับอันนี้ผสมกันก็ได้ ข้างล่างทุกคน วาดตาข้างล่าง คือมันจะต้องไม่มาจบตรงนี้นะ คือมันจะออกมาอีก ออกมาอีกนิดนึง มันจะไม่ขึ้นไปที่หางตานะทุกคน มันจะออกมาข้างๆ กลางตาบอลอยู่นี่ใช่ปะ แต่บอลจะลากออกมาอย่างเงี้ย ไม่ได้ลากขึ้นไปที่หางตา หรือใครแบบอยากเพิ่มให้ตามันคมขึ้นอีกก็คือมาตรงหัวตานี้ก็ได้นะคะ แบบนี้แบบนี้ตาก็จะดูโล้นๆไปก่อน ดัดขนตาค่ะ ปัดมาสคาร่า ที่ดัดขนตาบอลใช้ของบอกต่อนะคะทุกคน บอลจะดัดเป็นขั้นๆอย่างเงี้ย โคน กลาง ปลาย แล้วก็ค่อยๆย้ำทีละเล็กทีละเล็กแบบไม่ต้องลงน้ำหนักมาก ให้มันค่อยๆงอน แล้วก็ค่อยมาย้ำตรงโคนอีกทีหนึ่ง เพื่อให้มันแบบสะพรึงให้ดูเนี่ยข้างที่ดัดแล้ว ข้างที่ยังไม่ดัด แล้วหลังจากนั้นปัดมาสคาร่าค่ะทุกคน เวลาปัดบอลจะปัดยีที่โคนขนตาก่อนอย่างนี้ ยีแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะทุกคน ยีแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆ แบบให้ปลายมันแตกๆก็ค่อยๆมาขยี้ออก ขยี้ให้ปลายแตกๆ ปัดซ้ายปัดขวาปัดอย่างนี้ก่อน ตรงโคนนะคะทุกคน เน้นตรงโคนก่อนนะ แล้วก็ค่อยจัดให้มันไปซ้ายหรือไปขวา แบบนี้ ช่วงนี้เขาฮิต dolly eye กันถูกไหม คือส่วนตัวปอนนะ ปอนทำ dolly eye ไม่เก่งทุกคน แต่ว่ารอบที่ปอนไปฟุกุโอกะกับที่บ้านนะคะ ก็เลยได้ซื้อของ Canmake มา แล้วก็เอามาลองทำก็รู้สึกว่าเออมันก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าสีอะไรที่มันแบบเป็นเขียนเงาใต้ตรงใต้ตาอะไรเงี้ย มันก็จะยังไม่ชัด พอทำแล้วมันก็รู้สึกว่าหน้ามันเปลี่ยนจริงๆทุกคน แบบดูน่ารักขึ้นดูอะไรขึ้น แต่นี้ก็เลยแบบเอออยากลองน่ารักอะดูดิ น่ารักอะหลังจากนั้นปอนจะปัดแก้มของ Canmake อีกรอบหนึ่ง ปัดไปเลยค่ะ วนๆ มันจะได้แบบดูนวลดูเนียน แล้วก็จมูก อุ้ยจมูกชัดมาก <laughs> พลาดแล้วพลาดเลย แล้วก็ปัดหน้าผากด้วยนิดนึงนะคะ แล้วก็ปาก ปอนใช้อันนี้อันเดิม ใช้แต่อันนี้ทาเลยค่ะ ทาแล้วก็เกลี่ยขอบอย่างนี้มันติดทนแบบไม่รู้จะป้ายยายังไง คือมันติดทนมาก มันแล้วพอเสร็จอันนี้ใช่ปะ ปอนก็จะใช้ อุ้ยหน้าดูอ้อนมากเลยอะ หน้าดูอ้อนมากเลยอะ ปอนก็จะใช้เธอเธอ อันนี้คือซื้อมาแบบไม่ได้ตั้งใจ สี ศูนย์แปด Summer Pumpkin นะคะ คือมันมี glitter ในเนื้อทุกคน เดี๋ยวจะทาให้ดู ทาออกข้างในข้างในปากนิดนึง แล้วก็ทาเลยกระจับปากขึ้นมาหน่อยนึงตรงนี้ แล้วก็ใช้นิ้ว เกลี่ยเกลี่ย อ๋อ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุด setting spray อุ๊ย ไม่ได้ ฉันลืม ฉันลืมปัดคิ้ว ทุกคนเห็นคิ้วมันอ่อนอย่างนี้แล้วใช่ปะฉันต้องการให้คิ้วอ่อนลงกว่านี้อีก เพราะว่าฉันรู้สึกว่าช่วงเนี้ยคิ้วอ่อนสำหรับฉันคือแบบมันนวล มันเนียน มันใช่ สีน้ำตาลนะคะ สีเบอร์ศูนย์เก้า ปัดย้อนอย่างนี้ ปัดย้อนขนคิ้วไปก่อนนะเพื่อนๆ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยปัดเรียงเส้นคิ้ว ใครชอบคิ้วตั้งคิ้วอะไรก็คือดัดเอา เนี่ย ปัดให้มันตั้งให้มันอะไร มันก็จะเซ็ต มันก็จะอยู่ เห็นปะเห็นความต่างของสีปะมันดูละมุนกว่าปะเสยมา เสยคิ้วมา สวย สวยแล้ว setting spray setting spray ต้องเข้าแล้ว เดี๋ยวไปทำผมก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมา มาทุกคนก็เป็นว่าหวังว่าลุคนี้เพื่อนๆจะเอาไปแต่งตามกันได้ง่ายๆนะ แล้วก็ถ้าอยากให้มีคลิปแบบนี้อีก คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ปอนจะได้พัฒนา skill ในการอธิบายการแต่งหน้าของตัวเองไปด้วย หรือใครอยากจะเห็นปอนในลุคอื่นๆ ก็คอมเมนต์มานะคะทุกคน เพราะว่าปอนเป็นคนชอบแต่งหน้าอยู่แล้ว แล้วก็ชอบเวลาเห็นตัวเองแบบอยู่ในลุคที่มันแบบสวยๆ ดู glam ดูอะไรอย่างเงี้ย นึกออกใช่ไหม ก็เป็นว่าหวังว่าทุกคนจะ happy แล้วก็ enjoy แล้วก็ออกนอกบ้านกันอย่างมั่นใจ เพราะว่าทุกครั้งที่เรามั่นใจเราก็จะสวยทุกคน เพราะฉะนั้นบ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ